ถึงประเด็น ที่เราต้องช่วยๆกันสักนิดหนึ่งก็คือตะโกนดังๆอย่าสองมาตรฐานไอ้เรื่องเช็คบิลไอ้ที่ดินภบทห้า
ใช่ค่ะ อืม
แฟร์ๆกับเอกเขานิดหนึ่งนะก็ในเมื่อมีการเช็คบิลเอเรื่องแจ้งทรัพย์สินประเภทภบทห้า
ค่ะ
ดังนั้นสสสวคนไหนใคร
มีที่ภบทห้าเหมือนกัน
เอาภบทห้าไปยื่นต่อป.ป.ช.โดยระบุว่าเป็นเจ้าของก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยเช่นกัน
มาตรฐานเดียวกันไง อืม
ดังนั้นดังนั้นเราจะช่วยป.ป.ช.
ทำกันบ้าน
สืบค้นข้อเท็จจริงนิดหนึ่งดูเหมือนกระบวนการสืบค้นข้อเท็จจริงของป.ป.ช.ยาวนานเหลือเกิน
อืม เออ เขาบอกกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน มันหลายกรณี
ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวช่วยทำการบ้านให้เลยก็แล้วกัน
เออ
เราเช็คชื่อสส
สว
พรรคพลังประชารัฐอ่ะพลังประชารัฐก่อน
อืม เอาจากพลังประชารัฐก่อนว่ามีใครบ้างนะคะ ไม่ใช่มีแค่คุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์นะคะ
ย้ำนะย้ำนะเฉพาะที่ดินภบทห้าและย้ำอีกครั้งว่าเอาภบทห้าไปยื่นแสดงต่อป.ป.ช.แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
อืม อืม ที่แจ้งอ่ะแจ้งในป.ป.ช.
ช็อตแรกเอาเฉพาะพลังประชารัฐก่อนนอกจากปารีณา หนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าหกไร่และยังมีใครครับ
มีคุณอนุชาน้อยวงค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ไร่นะคะ ประเมินไว้ ยี่สิบ ล้านเศษค่ะ คุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์นะคะ ห้าสิบ ไร่ประเมินไว้ ห้าแสน บาทค่ะ มีพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์นะคะ ประมาณ
สองงาน
สองงานนะคะ ประเมินไว้ หนึ่งแสน บาท และคุณสรวุฒิเนื่องจำนง สามร้อยห้าสิบ ไร่ประเมินไว้ เจ็ดหมื่น เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
เจ็ดสิบล้านบาทของ
ใช่สามร้อยห้าสิบ ไร่
ผมเข้าใจว่าของสรวุฒินี่จะเป็นที่ภบทห้าใน
ชลบุรี
ในเขตใน
เมือง
ในเขตท่องเที่ยว
เออ เขตท่องเที่ยว ก็ราคาจะสูงนิดนึง
เผลอๆจะเป็นเขตอุตสาหกรรมด้วยนะ
อืม
ไปดูสิครับพรรคภูมิใจไทยก็มีนะสสพรรคภูมิใจไทยที่เอาภบทห้าไปยื่นต่อป.ป.ช.ก็มีครับ
มีด้วยนะ ไม่ใช่พปชรอย่างเดียว มีคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องค่ะ สองร้อย ไร่ ประเมินไว้ สิบหก ล้านเศษ คุณเกียรติเหลืองขจรวิทย์ เจ็ดสิบสี่ ไร่ ประเมินไว้ เจ็ด ล้านเศษ คุณสฤษดิ์บุตรเนียนนะคะ สี่สิบเอ็ด ไร่ ประเมินไว้ ยี่สิบ ล้านเศษ และคุณมานพศรีพึ่ง ยี่สิบเจ็ด ไร่ ประเมินไว้ สอง ล้านเศษค่ะ
สวก็มี
ใช่
สวก็มีก็มีที่ดินภบทเช่นกันแต่คราวนี้ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งจะเป็นภบทเฉยๆเป็นภบทห้าหรือบางทีเราจะไปเจอภบทสิบเอ็ดความหมายเดียวกันหมด
หรือ ค่ะ ถือครองไม่ได้อืม
เริ่มจาก เริ่มจากสวคนแรกก่อน
สวท่านแรกเลยนะคะ พลเอกสราวุธชรออยู่ค่ะ ถือครอง มีการถือภบทห้า สองแปลง หนึ่งร้อย ไร่ ในพื้นที่หนองปรือกาญจนบุรี
เราดึงจากบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อป.ป.ช.นะ
ก็ข้อมูลที่เขายื่นนั่นแหละ ต่อมา
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นป.ป.ช.จะใช้เวลามากมายขนาดไหน เอกสารก็อยู่ในมือข้อมูลก็อยู่ในมือ
เขารวบรวมพยานหลักฐาน อ่ะ
อ่ะสอง
ท่านต่อมานะคะ พลเรือเอกพระจุลตามประทีปนะคะ มีภบทสิบเอ็ด สองแปลง ยี่สิบ ไร่นะคะ อยู่ที่วังด้งวังด้งกาญจนบุรีนะคะ
วังด้อง
อืม
ท่านที่สามครับ
ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดีนะคะ ถือภบทห้า อยู่ หก แปลง เจ็ดสิบห้า ไร่นะคะ อยู่ในพื้นที่คลองลานกำแพงเพชรค่ะ
สวคนที่สี่
คุณเชิดศักดิ์สันติวรวุฒินะคะ มีภบทห้า หนึ่งแปลงหนึ่งงานนะคะ ที่ปากช่องนครราชสีมา
แค่หนึ่งแปลงแค่หนึ่งงานก็มีราคานะ
ถูกค่ะ
ก็แฟร์ๆกับเอปรินา
เดี๋ยวจะหาว่าทำไมเช็คบิลแต่เอคนเดียวก็เช็คมันทั้งหมดเลยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องเอากันเสียทีเดียว
ไหนๆก็ไหนๆให้มันเป็นหนึ่งมาตรฐาน
ดีไหม
ดีค่ะ เห็นด้วยค่ะ